สวัสดีจ้า เอิญสิพาทำไอ้น้ำปลาร้ากินเองที่บ้านเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือปลาร้านะคะ เดี๋ยวเอิญคนให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ ปลาร้าที่เอิญทำเองค่ะ คือไปหาปลามาเฮ็ดเองเนาะ เอิญน้ำปลาร้าที่ว่าอันเพิ่นซื้อเป็นขวดนะคะ คือกันค่ะ แซ่บคือกัน แต่ว่าปกตินี่กะปิจะใส่หลายกว่านี้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอันนี้มันเบิด <laughs> เอิ้นก็ใส่พอประมาณ นี่ค่ะกะปิค่ะ ใส่กะปิลงไป ใส่น้ำปลาเด้อค่ะเด้อ เอิ้นใส่ขวดหนึ่งเลย ปกติจะใส่น้ำปลามาลายูเนาะ มื้อนี้มันบ่มีค่ะ นี่ค่ะ เอิ้นก็เลยใส่น้ำปลาที่ปลารสไปเลย1ขวดค่ะ บ่ต้องไปซื้อเพิ่นกินเนาะค่ะ คือกันเลย ออกมาแบบเดียวกันเลยค่ะ รสชาติคือกัน แซ่บคือกัน ใส่เบิดเลย วันนี้เอิญก็จะใส่ คานอมาเล นี่ค่ะ แล้วก็ผงชูรส ไผมักก็ใส่ บ่มักก็ใส่ บ่ใส่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวให้เอิญอันต้มเสร็จแล้วค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เอิญสิพามาขั่วอันน้ำตาลเด้อค่ะเด้อ อันนี้เพิ่นเป็นอันน้ำอ้อยอะค่ะ บ้านเฮาก็เป็นน้ำอ้อย เพิ่นเอามาเฮ็ดขนมเนาะ เป็นถุงซองจังซี่ล่ะ เป็นของมาเล ถ้าว่าอันเป็นบาง โอ้ย ขอโทษตามกล้อง เป็นบางที่เพิ่นก็ใส่ใบยอ ใส่อันใบเตย แต่เอิ้นบ่ใส่ค่ะ เพราะว่าเอิ้นเฮ็ดกินไว้ดน มันบ่มีสารกันบูด แล้วมันสิเฮ็ดให้เสียง่ายค่ะ อันนี้คือสูตรแบบใส่แกงน้ำใส่ส้มตำใส่หยังกะแซ่บ ตัวนี้มันสิบ่ค่อยหวานเด้อน้ำตาลสีแดงตัวนี้เพิ่นสิบ่ค่อยหวาน ถ้าว่าเป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลนั่นเพิ่นสิหวานหลาย อันนี้บ่ค่อยหวานค่ะเพิ่นสิเป็นรสชาติออกจืดๆแต่ว่าสีเพิ่นงามค่ะ เอิ้นคั่วน้ำตาลเนี่ยเอิ้นคั่วไฟอ่อนค่ะ ใส่ไฟอ่อนค่ะคั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นก็เป็นสีแดง เอาถ้าว่าไผบ่มีน้ำตาลแบบนี้ก็ เอาน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ บางพื้นที่เพิ่นสิต้มใส่ใบม่อนใส่ใบเตยแต่เอิ้นบ่ใส่เพราะว่าเอิ้นเอาใส่แกงนำ เพราะว่าปลาร้ามันจะเสียง่ายต้องเอาใส่ตู้เย็นตลอดถ้าเฮ็ดแบบนี้ มันบ่เสียค่ะ มันเหมือนกันเลยกับอันสูตรที่เพิ่นต้มขายค่ะ เอิ้นก็สิคนจนว่าเพิ่นสีเพิ่นได้เนาะก็ปิดไฟ อันนี้ ปลาร้าที่เอิ้นต้มไว้ก็ เอิ้นซิมเบิ่งก่อนเด้อว่ารสชาติ นี่เอิ้นก็สิกรองปลาร้าใส่ไปเลยค่ะ น้ำเพิ่นก็สิเข้มข้น โอ้ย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  เอิญก็เปิดไฟอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ สีเพิ่นก็สีงามเข้มข้นค่ะแซ่บแซ่บคือกัน คือกันกับซื้อเลยค่ะ อยู่ไกลบ้านเนาะค่ะเนาะไปซื้อเพิ่นกับแพงเฮ็ดกินเองแซ่บค่ะ แซ่บคือกันรสเดียวกันเลย เดี๋ยวเอิญรอเคี่ยวให้ได้จังมาเบิ่งกันอีกรอบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สีเพิ่นก็สิสวยแล้วเด้ อันนี้คือเอิญเคี่ยวจนว่าเพิ่นบ่คาวแล้วเด้อเพิ่นก็จะบ่มีฟองคือหมดความคาวแล้วค่ะนี่ค่ะหมดความคาวเพิ่นก็สิเป็นสีข้นๆจังซี่ล่ะค่ะสีแดง อันนี้เอิญก็ได้มาจากไปเฮ็ดอันงานโรงงานน้ำบูดูเนาะ อันก็บ่มีหยังหลายเพิ่นก็ใส่แค่นี้แต่ว่าในโรงงานเพิ่นจะใส่อันสารกันบูดนั่นบ่ล่ะใส่สีเจือปน อันนี้เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาก็บ่ต้องใส่เนาะ อันเดียวกันเลยค่ะเข้มข้นเนี่ย แต่ก่อน เอิ้นเคยไปเฮ็ดงานในโรงงานน้ำบูดูแอบเข้ามา <laughs> แอบเข้ามาค่ะ แนะนำเพิ่นจะสีเข้มข้นแล้วก็แซ่บแซ่บอันเดียวเหมือนกันเลยค่ะรสชาติอันเดียวกันเลยกับปลาร้าที่ว่าเป็นขวด บางที่ของเฮาสิเข้มข้นกว่าเพราะว่าเฮาเคี่ยวโดนกว่า แซ่บ รับประกันเลยใส่ส้มตำใส่แกงใส่หยังก็ได้ อันนี้เพิ่นสิบ่ออกหวานเท่าใดเด้อค่ะคือแบบพอดีเลย ถ้าเฮาเคี่ยวได้ที่แหละเพิ่นก็สิบ่มีฟองบ่มีหยังแล้วก็ นี่ค่ะเบิ่งไกลๆเนาะอุ้ย เนี่ย ฟองเพิ่นก็สิบ่มีเลยเด้อันนี้เอิ้นยังบ่ได้ปิดเตาเลยเด้ เนี่ย น้ำเพิ่นก็สิเข้มข้น แซ่บหอมค่ะ แต่ว่าต้องเคี่ยวให้เพิ่นจนเบิดกลิ่นคาวค่ะ นี่ล่ะบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเฮ็ดกินเองอยู่บ้านแต่ว่าอันกะปิอันใส่แผ่นหนึ่งเลยเหมือนเอิ้นใส่อันนี้เอิ้นมีครึ่งเดียวเอิ้นก็ใส่ครึ่งเดียว ถ้าเป็นน้ำปลาอีหยังก็ได้ของมาลายูที่ถูกๆเนาะ อันนี้เอิ้นบ่มีเอิ้นก็เลยใส่น้ำปลารสนี้ไปนี่ สวยบ่ สวยแล้วก็เข้มข้นนำตำส้มก็แซ่บใส่แกงก็แซ่บ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นั่นคือจบแล้วที่เอิญให้เบิ่งกัน <laughs> ไปแอบเอาเข้ามาสูตรนี่ จังใดเอิญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ